ไงฮะ
สงกรานต์30 วัน แล้วพวกออฟฟิศเขายอมหยุดให้เหรอ30 วันซอฟต์พาวเวอร์อะไร
ช่างมัน นั่นน่ะสิ
ก็อาจจะแบบเอาใจไงข้าวไข่เจียวจะขายดิบขายดีนะ
การ เอาใจต่างชาติเหรอ เอาใจต่างชาติต่างชาติมาเขาก็ไม่ได้อยู่นานถึง30 วันไหม
ซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางรัฐบาลอะไรจัดตั้งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่งบ 5,164 ล้านบาท
ไงฮะ
สงกรานต์30 วัน
ครับโอ้โหเล่นกันเปื่อยนะฮะ
แล้วพวกออฟฟิศเขายอมหยุดให้เหรอ30 วันซอฟต์พาวเวอร์อะไร
ช่างมัน นั่นน่ะสิ
ก็อาจจะแบบเอาใจไงข้าวไข่เจียวจะขายดิบขายดีนะ
การ เอาใจต่างชาติเหรอ เอาใจต่างชาติต่างชาติมาเขาก็ไม่ได้อยู่นานถึง30 วันไหม
ไม่แต่เชื่อไหมว่าวันที่7 อ่ะหนูว่าวันที่7ก็หงอยแล้วนะมันเหนื่อยแล้วนะ
สงกรานต์อ่ะ มันเหนื่อยนะเล่นสงกรานต์อ่ะ
คือปกติกรุงเทพเนี่ยจะ7วันกรุงเทพนะ7วัน7คืนแล้วไปต่อไหลที่
ถูก ค่ะ
พัทยา
พัทยา
พัทยาอีก 2-3 คืน
ค่ะ
แค่นี้ก็สาหัสแล้วนะนี่แต่เดือนหนึ่ง
ใช่
มีจังหวัดไหนอีกไหมที่ต่อจากไหลพัทยามีอีกไหม
มีพระประแดง
พระประแดง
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 ที่พี่พจน์พูดนี่กำลังพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางรัฐบาลอะไรจัดตั้งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่งบ 5,164 ล้านบาท
เห็นบอกว่าอุตสาหกรรม festival งบ 1,009 ล้านบาทอันนี้คือแบบว่าเอาไปผลักดันเรื่อง festival นะครับสาขาแบบท่องเที่ยวนะครับได้รับไป711ล้านเสนอแบบการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ทั้งระบบสร้างทั้งกิจกรรมส่งเสริมเที่ยวกันทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับสาขาอาหารเนี่ยพันล้านใช่ไหม
สาขาศิลปะงบ380ล้านทำไมน้อยจังสาขาออกแบบงบ
ออกแบบนี่คืออะไรแฟชั่นใช่ไหม
ครับ
ออกแบบอะไรไม่รู้อะส่ง เสริม Thailand Brand
Thailand Brand ใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นพวกออกแบบ
Young Designer ได้ไหม
น่าจะประมาณแบรนด์ของไทยพวก
ค่ะ
สาขากีฬางบ500ล้านเน้นส่งเสริมประสิทธิภาพมวยไทยอ๋อเขามีทั้งฟุตบอลแล้วก็มวยไทยแบบที่จีนกับไทยเจอกันล่าสุดไงมีพร้อมกัน
ออกแบบต่างๆ อ๋อ ใช่ใช่พอเตะบอลเสร็จต้องต่อยกัน
มีฟุตบอลเสร็จแล้วก็ตีกันมีมวยพร้อมกันมันก็เลย
ทุกวันนี้นักบอลเนี่ยต้องไปฝึกเตะบอลเสร็จต้องไปฝึกต่อยมวย
เขาเรียกกีฬาผสมไหม
เราโดนจีนต่อยนะนั่นน่ะ
ผสม
หรอดนตรีล่ะดนตรีอย่างหนูเนี่ยเหลืองบแค่
โอ้ฉันเอาตรงนี้ก็ได้ดนตรีเพราะว่าหลวงพี่แจ๊สเพลงหลวงพี่แจ๊สก็เป็นดนตรี114ฉันเอา4ล้านก็ได้ให้เขา
144 ล้านบาทนะ
ถ้าดูจากงบ 144ล้านบาทถ้าแบ่งให้พี่พจน์น่าจะได้สัก
ไป 143
40,000 คงไม่ถึง4ล้านแล้วพี่พจน์
มันน้อยเหลือเกินน่ะแล้วก็มีสาขาหนังสือนะคะอันนี้งบ69ล้านบาทเขาบอกว่าเป็นการส่งเสริมออกงานหนังสือนานาชาตินะคะ
เฉย
สาขาฉันก็ได้นะสาขาภาพยนตร์ละครซีรีส์
อ่ะพี่ไปเอาตรงนี้สิ
ฮะ
พี่ไปเอาตรงนี้
ไหน
สาขาภาพยนตร์ละครซีรีส์งบ545ล้านบาทเหรอ
มีสาขาแฟชั่นนะคะงบ268ล้านบาทอันนี้เขาบอกว่าเป็นการพัฒนาหลักสูตรออนไลน์คือเหมือนส่งเสริมการแสดงสินค้าในต่างประเทศอย่างนี้
นะสาขาเกมงบ
อุ้ย
374ล้านบาทพัฒนาหลักสูตรสร้างสนามกีฬา
ครับ
e-sport เขาบอกว่างาน
จ๋า
festival ปีหน้าเตรียมกิจกรรมไว้ 10,000 กิจกรรม
ครับสนุกกันเลย
ไปไม่ทันแล้วนะ
ทำไม่ไหวนะ
ไม่ไหวนะ
10,000กิจกรรมนี่
วันหนึ่งปีนึงมีแค่365วันแม้ว่าวันหนึ่ง
10,000 กิจกรรมวันหนึ่งมีประมาณ 300กิจกรรม
เฉลี่ย
จริง
500กิจกรรมแล้วว่า
นี่เขาบอกว่าไฮไลท์คืออะไรรู้ไหมก็คืองานสงกรานต์เป็น World Water Festival จะดันให้เป็นวาระแห่งชาติเหมือนที่เราพูดกันไปตอนแรกจัดงานยิ่งใหญ่ตลอดเดือนเมษายนนะคะซึ่งจะใช้พื้นที่ถนนราชดำเนินเป็นหลักแล้วก็จะมีขบวนแห่ถ่ายทอดเรื่องราว77จังหวัดตลอด3วัน3คืนไม่ต้องนอนค่ะหมื่นเลยเหรอ
ครับ คือเอาจริงๆตอนเนี้ยสงกรานต์บ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเพราะว่าทางเกาหลีเนี่ยก็มีแบบพวก
เขาก็มีสงกรานต์เหมือนกัน เกาหลีอ่ะ
water bomb
ใช่
ก็เลียนแบบเมืองไทยไปทั้งนั้นแหละ
ไอ้นี่ก็มีเขมร
เขมรนะฮะ
กัมพูชาก็มีสงกรานต์
เริ่มมีงาน
มีสงกรานต์
พม่าก็เมียนมาก็มีสงกรานต์
แหละ
แต่มันก็มีหลายคนตั้งคำถามพี่เพชรว่าการใช้งบกว่า 5,000 ล้านบาทเนี่ยจะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่า
ครับ คนเขาก็ถามไปเรื่อยอ่ะพอถ้าไม่ทำก็ด่าพอจะทำก็มาถามอีกนะ
ก็ว่างบเขาบอกงบเยอะมากง่ายต่อการคอร์รัปชัน
ไม่คือมันไม่ใช่ปัญหาว่าจะทำก็ด่าหรือไม่ทำก็ด่าคือทำได้หรือเปล่าแล้วทำได้แล้วมันได้ประโยชน์อย่างที่เขาตั้งกันไว้หรือเปล่าต้องถามอย่างนี
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
งบ 5,000 ล้านนะเธอทำอย่างอื่นได้ต้องเยอะแยะส่งเสริมการศึกษาก็ได้